แต่ตอนนี้หัวเราดิ่งไปนู่นนะพี่นะ
เหมือนเราจะวิ่งไปชนเรืออันตรายถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ผู้นำเรือหรือผู้นำร่องเนี่ย
ครับ
เราเรากลัวเรือเหมือนกัน
ใช่
แต่เรากลัวตรงนี้มากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้คือน้ำตื้นเราเบียดไปทางขวาเล็กน้อย
ครับ
เพราะหนีน้ำตื้นตรงนี้ครับ
ตื้นตรงนี้อ๋อ
เพราะถ้าเกิดเราหนีเรือ
ฮะ
เราจะไปเจอที่ตื้น
เกยเลยทีนี้
เรือลำ size size ขนาดนี้เนี่ยบอกแล้วว่า หกจุดเจ็ด เมตร
ครับ
เราต้องการน้ำที่ลึกเพื่อจะให้มีน้ำใต้ท้องเรือเพียงพอที่ให้เรือลำนี้เดินเคลื่อนที่ไปอย่างปลอดภัย
ครับ ครับ
แทบจะตลอดเวลาใช้พื้นที่น้ำลึกให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พี่ต้น
ครับผม
นี่เราออกมาสู่ทะเลแล้วเนี่ยขวาก็ทะเลซ้ายก็ทะเลไม่มีตึกไม่มีราบ้านช่องออกขวาไม่ได้เลยพี่
ครับผม มันดูเหมือนไปไหนก็ได้ใช่ไหมครับมันดูทะเลช่างกว้างซะเหลือเกินนะครับ
ใช่ ใช่
แต่จริงๆเนี่ยมันมีร่องน้ำของเขาอยู่ฮะเป็นร่องน้ำทางเรือเดินร่องน้ำทางตรงเนี่ยกว้างเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ที่สำคัญพี่ต้นผมเห็นทุ่นอยู่ขวามือ
ทุ่นลักษณะนี้เราว่าทุ่นทุ่นไฟกำกับร่องถ้าเลยทุ่นแดงไปแสดงว่าออกไปนอกร่องแล้วตรงนั้นจะตื้น
ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้ครับ